สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆชาวชันโรงทุกท่านนะครับที่ได้สอบถามเข้ามาว่าขวดล่อชันโรงทำกันยังไง วันนี้ก็จะมาสาธิตการทำขวดล่อชันโรงให้ดูนะครับ สิ่งที่เราต้องมีก็คือว่า ฟีโรโมนนะครับฟีโรโมน แล้วก็ขวดน้ำพลาสติกที่ใช้แล้วขวด 1.5 ลิตร แล้วก็ท่อข้องอนะครับ เทปพันสายไฟ เทปใส ถุงดำ แล้วก็กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ วิธีทำก็คือว่าเขย่าฟีโรโมนก่อนนะครับ เขย่าฟีโรโมน แล้วก็เทฟีโรโมนลงไปนะครับ โอเค สังเกตดูนะครับว่า จากขวดใสๆนะครับ เขย่าเขย่าเขย่าจนฟีโรโมนเคลือบขวดนะครับ แล้วเราก็เท ที่เหลือกลับคืน เห็นไหมครับฟีโรโมนจะทำการเคลือบขวดแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาขวดไปตากให้แห้งนะครับ ตากให้แห้งเพื่อ ให้แอลกอฮอล์ที่เราใช้ผสมกับ สารล่อนะครับ ระเหยไปจนหมด จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อน้องชันโรงนะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์ที่เราใช้ก็เป็นแอลกอฮอล์ใช้แอลกอฮอล์ที่ใช้ใน พวกน้ำหอมหรือว่าอาหารนะครับ เป็นแอลกอฮอล์ 95% นะครับ หลังจากที่เอาขวดไปตากเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือแห้งสนิทนะครับ แห้งเรียบร้อยแล้ว ตากมาประมาณ สัปดาห์กว่านะครับ ขั้นตอนต่อไป ห่อด้วยหนังสือพิมพ์นะครับ ม้วนเลยนะครับ ม้วนม้วนม้วน แล้วก็เทปใสนะครับ เทปใสปิด ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เทปใสปิด ที่ห่อหนังสือพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็วางไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปใช้ ฝาขวดนะครับ ฝาขวด จัดการบากเป็น กากบาทนะครับ กากบาท โอเค ได้กากบาทแบบนี้แล้วนะครับ แบบนี้แล้วนะครับ ก็ทำการใส่ท่อ กดลงไป ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ นะครับ ก็ปิดลงไปนะครับ ปิด โอเค ปิดแล้ว ขั้นตอนต่อไปใช้ถุงดำ ครอบ ครับ แล้วก็ม้วนม้วนนะครับ ม้วนม้วน ให้มันโผล่ ออกมา ปิดเทปใสไว้นะครับ โอเค แล้วก็ตบท้ายด้วยเทปพันสาย อันนี้คือลักษณะขวดล่อนะครับ ขวดล่อ แล้วตรงปากทางนะครับ ทางที่ดีเราควรใส่ตัวฟีโรโมนลงด้วยนะครับ วิธีทำก็คือ เขย่านะครับ ใช้ปากทางจุ่มลงไปนะครับ จุ่ม ให้ฟีโรโมนแล้วก็ตัวชันนะครับ ติดอยู่ลักษณะนี้นะครับ เพื่อ ให้ชันโรงจะได้ มาตอมนะครับ มันหอมนะครับ แล้วก็พาไปแขวนในสถานที่ที่มีชันโรงตามธรรมชาติอยู่นะครับ การทำขวดล่อชันโรงก็ง่ายๆ มีแค่นี้นะครับ แต่ที่สำคัญคือ ต้องมีตัวฟีโรโมนฟีโรโมนสั่งซื้อที่ไหนก็ได้นะครับ เจ้าไหนขายก็ซื้อใช้ได้เลยนะครับ ก็ลองดูโอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ